สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็จะอัปเดตข่าวเรื่องราวของชาวสวนยางพารามาให้ฟังกันในช่วงวันหยุดสงกรานต์ยาวแบบนี้นะครับว่าชาวสวนยางจะทำอย่างไรนั่นเองครับเพราะว่าเป็นการยืนยันมาแล้วจากกยท.นะครับว่าชาวสวนยางไม่ต้องกังวลราคายางยังมีเสถียรภาพแม้โรงงานผลิตน้ำยางพาราข้นรายใหญ่จะหยุดรับซื้อน้ำยางในช่วงหยุดยาวสงกรานต์นี้ก็ตามนั่นเองครับก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาดูด้านนายณกรณ์ ตรรกวีรพัฒน์ผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.ก็ได้เปิดเผยว่าจากกรณีที่ผู้ประกอบการโรงงานผลิตน้ำยางข้นรายใหญ่บางรายหยุดรับซื้อน้ำยางในช่วงเทศกาลสงกรานต์นั้นไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อราคายางพารามากนักเนื่องจากเป็นช่วงฤดูกาลที่สวนยางพาราส่วนใหญ่เขาก็ปิดกรีดหน้ายางกันจึงทำให้มีปริมาณน้ำยางออกสู่ตลาดไม่มากนักคาดว่าจะมีปริมาณผลผลิตออกสู่ตลาดเป็นน้ำยางข้นเพียงประมาณวันละ100 ตันนั่นเองหรือประมาณสัปดาห์ละ600 ตันเท่านั้นนะครับถ้าหากจะพิจารณาจากสถานการณ์ยางพาราที่ขณะนี้สวนยางส่วนใหญ่เขาอยู่ในช่วงปิดกรีดยางและจากการดำเนินการมาตรการในเชิงป้องกัน ผลกระทบของกยท.แล้วเกษตรกรชาวสวนยางไม่ต้องกังวลว่าจะได้รับผลกระทบจากการหยุดรับซื้อน้ำยางสดของผู้ประกอบการโรงงานผลิตน้ำยางข้นรายใหญ่ดังกล่าวแต่อย่างใดนั่นเองครับราคายางพารายังคงมีเสถียรภาพนะครับนายณกรณ์ได้กล่าวไว้เช่นนี้นะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราสบายใจได้เลยในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ก็เที่ยวกันให้สนุกสนานนะครับอย่างไรเสียก็ต้องดูแลตัวเองเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่โรคโควิด -19 กำลังระบาดนั่นเองอย่างไรก็ฝากดูแลตัวเองด้วยนะครับชอบคลิปนี้และมีประโยชน์แก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ